ไม่ได้เจอสัปดาห์หนึ่งนี่แบบนะเหมือนไม่เจอสักเดือนหนึ่ง เวลามีความสุขมันมักจะไว ช่วงเวลาที่เรารออะไรดีๆสักอย่างหนึ่งมันมักจะนาน เช่น pre-order ของเล่น พี่เคย pre-order ของเล่นจากอยากสุดๆอ่ะจนหายอยาก <laughs> รู้ป่ะมันนานขนาดไหนรู้ป่ะ2 ปี 2 ปีอ่ะ pre-order พี่เคย pre-order ของเล่น2 ปีถึงจะได้รอจะแบบเฮ้ยตื่นเต้นมากจะ pre-order สักพักได้ยังครับอ๋อยังปีหนึ่งผ่านไปยังไม่ได้เลยครับ ยังนึกในใจโจโดโกงตังค์หมดเนี่ย2 ปี ตอนไปยกมานี่อารมณ์แบบปกติมากแบบหน้านิ่งๆเหมือนไม่ได้เกิดขึ้นอะยกกลับ <laughs> แต่ตอนแรกที่ออเดอร์ <laughs> ตอนแรกอย่างเงี้ย พอได้ของ หน้านิ่งมาก2 ปี รอจนหายอยากอะคิดดูดิเอมิ เวลาเรารอคอยอะไรดีๆมันมักจะนานจริงๆอย่างเช่น มุมมองของคนทำงานกินเงินเดือนก็จะบอกว่าเมื่อไหร่จะสิ้นเดือน มุมมองทำงานของคนจ่าย ก็ทำไมมันสิ้นเดือนไวจังวะ <laughs> แต่คนทำงานเนี่ยเพิ่งรับเงินมาไม่เกิน10 วันนึกเลยเมื่อไหร่จะสิ้นเดือนสักที คิดอย่างนั้นไม่ดีนะรู้เปล่า ไม่ดีตรงที่ว่า ถ้ามันถึงสิ้นเดือนไวเราก็แก่ไวอะคิดง่ายๆรับเงินเดือน12 ครั้งนี้แล้วก็อายุเพิ่มขึ้นปีนึงอะ เด็กบางคนบอกพี่หลิวเมื่อไหร่จะถึงอาทิตย์หน้าพี่ถามทำไมผมจะได้มาเรียนอีก พี่ก็บอกเฮ้ยอย่าให้มันรีบมาเลยเดี๋ยวพี่แก่ไวใครมีอะไรก็วอร์มือไปก่อนนะมีอะไรบทเรียนอะไรตกค้างก็ทำไปก่อน นี่ไม่เจอ1 สัปดาห์ไม่รู้เป็นไงบ้างวะพี่ก็แก้งานลงไปในกลุ่มมันนะน่าจะไปไล่ดูกันบ้างนะ พอมาถึงพี่ก็รัวให้เลยเดี๋ยวพี่ดูกันว่าใครเรียนอะไรไปบ้างอ๋อของจ้าฟี่เรียนโครงหุ่นของนภัสสรเป็นไงบ้างดูซินภัสสร โอ้นภัสสรท่าโพสของนภัสสรเนี่ยพี่จะยังไม่ fix ถึงขนาดแบบต้องเขียนให้เป๊ะเหมือนอย่างที่พี่สอนนะเพราะพี่ดูแล้วถ้าเอาจะเป๊ะจริงๆแม่งยาก กลัวเราทำไม่ได้แล้วท้อก่อนพี่จะปรับให้แค่แบบพอถูๆไถเลย บทเรียนพี่มีเป็น standard ไว้แต่ว่าพี่จะดูให้เป็นคนๆนะ ไม่ใช่ว่าเราไม่เก่งแล้วพี่ไม่สอนเต็มที่นะคือพี่ดูพี่กลัวว่ามันจะหนักเกินไป แต่ก็ได้ความรู้คือกันอ่ะ เมื่อวานพี่เหี่ยวมากเลย <laughs> สงสัยมันเหนื่อยออกบูธตกค้างอ่ะ <laughs> สะสมมา5 วัน 6 วันจนถึงวันสอนนะเหี่ยว เป็นแบบต้นไม้หงอยเลยแล้วเจออะไรอีกรู้ป่ะ เจออากาศแม่งครึ้ม โอ้โหเมื่อวานนี้ครึ้ม แม่งแบบชวนห่อเหี่ยวไปอีกเลยไม่ได้ละ เหี่ยวไม่ได้ละต้องเรียกพลังกลับคืน ก็กลับมาบ้านละห่ำคืนมันอย่างเงี้ย ต้องใช้ความบ้าดึงตัวเองกลับคืนมาจริงๆมันได้ผลนะถ้าเราปล่อยมันเหี่ยวมันจะเหี่ยวตามเลยพี่ก็จะมีลูกบ้าเหมือนที่เราเห็นพี่สอนอะ ตะโกนโวยวายเสียงดังคึกคืนพยายามจะเรียกอารมณ์นั้นกลับคืนนะ มันก็เรียกได้นะช่วงบ่ายสาม ช่วงเช้าจนถึงบ่ายสามนั่งเหี่ยวสอนเหี่ยวเหี่ยวแต่ก็สอนได้นะสอนปกติแต่มีความรู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่ร่าเริงอะแล้วตอกย้ำด้วยสภาพอากาศด้วยแบบครึ้มฝนตกนั่งชวนเซ็งไปใหญ่เลย พี่ก็เลยดึงตัวเองกลับคืนมาจนมาถึงวันนี้ พี่ก็เต็มที่แล้วเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม วันนี้พี่จะเปลี่ยนแบบนะวันนี้มีเปลี่ยนแบบมีใครบ้างเนี่ยเดี๋ยวกันนะมีจัฟฟี่กับเอมิเนี่ยว่านะช่วยจำเลยนะมีจัฟฟี่กับเอมิ พี่เจสอนรอบเดียว จะต้องเปลี่ยนแบบแล้ว มีเวลาให้แก้ตัวช่วงเช้าอยู่อีกหน่อยนึงก่อนที่ช่วงบ่ายปุ๊บพี่จะเปลี่ยนแบบเลย ของจัฟฟี่ก็ยังไม่สมบูรณ์นะหุ่นเอมิก็ยังไม่สมบูรณ์ ตัวถัดไปยากกว่านี้อีกเพราะว่ามันจะเริ่มเป็นเนื้อแล้ว วันนี้จะไปไววันนี้ถ้าไม่ผิดเอมิกับจัฟฟี่จะได้เขียน3อันเลย3บทเรียนในวันเดียว ของแว่นมัวนี่ด้านข้างผ่านยังไม่รู้ ได้กี่หัวเลยไม่รู้16วันนี้แว่นมัวมีโอกาสแก้ตัวอยู่แค่ช่วงเช้าช่วงบ่ายพี่จะเปลี่ยนเป็น45องศาแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันเซมหรือเปล่าเนี่ยเซมนี่หายไปเป็นชาติเลยเนี่ย หายไปเป็นชาติเลย <laughs> หายไปกี่เดือน หลายเดือนใช่ไหมไม่ส่งรูปนี้มาให้พี่ดูเลย เดี๋ยวพี่จะแก้ ให้นภัสสรดูนิดนึงนะ อ่ะพี่ส่งให้แล้วนภัสสร ถึงยัง อ่ะถึงแล้วบอกพี่นะเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟัง หนึ่ง ที่นภัสสรต้องปรับนะฟังพี่นะหนึ่ง หน้าตัวละครยังดู ไม่หล่อ วิธีแก้ คือ หาต้นแบบการ์ตูนที่ชอบ และลองดูว่าเขาเขียนลูกตายังไงจมูกยังไงปากยังไง ทรงผมยังไง พยายามอย่าเขียนเอง เขียนเองมันจะออกมาไม่สวยอะยิ่งกำลังเพิ่งเริ่ม อย่างเงี้ยพอเขียนเองแล้วมันสไตล์มันจะเป๋เราควรจะหาคนต้นแบบที่ชอบก่อนแล้วดูว่าเขาเขียนยังไงสักพักพอเราเริ่มเขียนตามเขาได้เนี่ยสักพักมันจะ ฉีกแล้วก็ปรับเป็นของเราเองแต่ก็ยังมีความคล้ายเขาอยู่ฉะนั้นเราจะเขียนหน้าพวกการ์ตูนพวกนี้เราต้องใช้บล็อกหน้าที่มันมีความเป็นสากล ก็คือเลือกจากที่เราชอบเป็นหลักเข้าใจไหมอันนั้นคือสิ่งที่สำคัญมากถ้าเราเขียนโดยที่เรา หยิบดินสอมาแล้วเราเขียนอย่างที่เราเขียนน่ะ ทรงผม ทรงผมมันไม่เป็นทรงอ่ะ มันแค่ชี้โดชี้เด เราไม่ได้ดูว่าเฮ้ยทรงผมไอ้การ์ตูนผู้ชายหน้าหล่อแบบที่เราชอบเนี่ย เขาเขียนทรงอย่างนี้นะมีเส้นเล็กเส้นใหญ่แซมสับกันไปเป็นลักษณะนี้ เห็นปะลูกตาหรือแววตา บนเบ้าหน้าเราจำไว้เลยว่ามันคือจุดขาย การ์ตูนของเรามันจะมีความน่าสนใจขึ้นไปด้วย อันนี้คือหนึ่งนะสัดส่วน อันนี้เนื่องจากนภัสสรยังเป็นเด็กอยู่พี่จะยังไม่เน้นเรื่องของการวัดระยะ แต่ให้คิดไว้อย่างหนึ่งพี่จะสอนวัดระยะแบบง่ายๆ เวลาเราเขียนรูปอะ เราดูเลยว่าแบบ ยกมือขึ้นแค่ไหนเราต้องดูก่อนว่าแบบที่เราเขียนอะ มันยกมือแต่คำถามคือ มันยกแค่ไหน ที่เราเขียนมันแค่ผู้ชายชูมือนภัสสรต้องวัดเลยเอาไม้บรรทัดมาวางเป็นแนวนอน แล้ววัดจากแบบ มือมันเลยหัวหรือเปล่า ศอกมันอยู่แค่ไหนของตรงอก ในแบบอาจจะยกแค่นี้แต่เราเขียนมาเราอาจจะยกอย่างนี้ถ้าวัดอย่างนี้ แสดงว่ามันเกินแบบแล้วสมมุตินะ ศอกมันต้องอยู่ตรงอกแสดงว่าถ้ามันไม่อยู่ตรงอก มันก็ผิดขามันก้าวมาข้างหน้าน่ะ มันก้าวแค่ไหนห่างจากขาอีกข้างหนึ่ง มากหรือเปล่า เราต้องดูว่าระยะห่างระยะก้าวของขาเนี่ย มันห่างกันมากหรือเปล่า อย่าลืมเราวาดรูปเสร็จถ้าเราวาดตามแบบ ขาดไม่ได้คือการวัด คราวนี้เราลงมาเรื่องของ body เรื่องของร่างกาย จำโครงหุ่นกระบอกที่พี่เขียนได้ใช่ไหม จำไว้นะว่าร่างกายมนุษย์ ในแต่ละส่วน จะใหญ่ไปเล็ก ใหญ่ไปเล็ก แล้วก็ใหญ่ไปเล็ก สังเกตง่ายๆจากขา มือใหม่จะตกม้าตาย มือเล็กไป หัวโตไปแขนใหญ่ไป เวลาเอาแต่ละส่วนของร่างกายมาประกอบ เราต้องดูตรงนั้นด้วยว่า อย่าให้มันหัวโตไปเล็กไป ขาใหญ่ไปมือใหญ่ไปอันนี้พี่พูดรวมๆนะ ให้สังเกตจากตรงนั้นเวลาที่เราเขียนรูป ในขั้นต้นนะพระสอนแก้ตามที่พี่เขียนไปให้ก่อน โอเคปะ ตามนั้น